ครับก็ต้องขอต้อนรับครับนักกีฬา สโมสรอยุธยายูไนเต็ด
I like I like new new logo.
อ๋อ new logo
Good, good.
และ สโมสรบางกอกเอฟซี
it's it's like เมืองเมืองไทย insurance นะ
เข้าสู่การแข่งขัน
<laughs> เมืองไทย insurance have have pink and
เมืองไทย ลีก
and and blue นะ
Blue, blue.
ณบัดนี้ครับ
ศักดาใครวะเนี่ยกิตพรหมสารเวลลิงตันนะฮะตัวสูงสูงเบอร์หกแล้วก็ชัยธรเทพสุวรรณวรเบอร์สิบครับ อนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์เบอร์สามสิบเอ็ดส่วนส่วนบางกอกซีมีเซยะโคจิมะสันติภาพบุญเกียงนะฮะอมรเทพเมืองดีพดุงศักดิ์โพธินาครับเบอร์สิบเอ็ดดูดูลิมาอภิสิทธิ์ขวนขวาย
ครับทุกท่านยืนตรงครับเพื่อเคารพเพลงสรรเสริญ
แล้วก็
ขวาหันนะครับเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ
ปิยราชลาจังหลีครับ This is a not player, not register. Charlie Chapuis is superstar in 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 this team. He play in uh, Thai Thai national team and and Switzerland under seventeen.
Yeah.
La uh, play with Granit Xhaka, Ricardo Pereira.
He played in Chiang Mai last year.
Ah, yeah, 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 yeah.